จะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายที่คบอยู่รักจริง ถ้าอยากรู้นะ มาเช็ค4ข้อนี้เลย เพราะว่ามีแม้เพียงข้อเดียวก็บอกดีกรีแล้วค่ะว่าไม่ได้จริงจัง แต่ถ้ามีครบทั้ง4ข้อบอกเลยชิ่งค่ะ เราอะชิ่งก่อนที่จะจมกองน้ำตาไปมากกว่านี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะ เช็คดูซิว่าเขามีอาการมามาหายหายหรือเปล่า คือมามาหาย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  มาบทจะมาแรงอะมาแรงมาเต็มมาแบบเหมือนผมคิดถึงมาก ผมอยากเจอคุณมาก ผมอยากทำอะไรกับคุณมาก คุณคือที่สุดในชีวิต1วัน แล้วจากนั้นหายไปเลยตายหาตายโหงที่ไหนก็ไม่รู้อีก2อาทิตย์ พอโทรไปไม่รับไลน์ไปไม่อ่าน แล้วก็ทิ้งไป4วันตอบมาสติกเกอร์โง่ๆ1ตัว แล้วพอคุณถาม ติดงาน ติดประชุม งานเยอะ แม่ป่วย พ่อต้อง เรียกใช้งาน น้อง มีเรื่องต้องไปเคลียร์หมดทุกคนป่วยแล้วคราวนี้ผมป่วยเลย ทุกสารพัดข้ออ้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ว่าทำไมค่ะถึงหายไป กิ๊บอยากจะบอกนะ ถ้าคนเขาจริงจังกับคุณนะ ต่อให้เขาป่วยนะ เขาก็จะลากสังขารมาเจอคุณ เพราะเห็นหน้าคุณแล้วเหมือนจะหายป่วยขึ้นมาทันทีเลย ต่อให้เขาเหนื่อยนะ เขาก็จะมา เจอคุณ เพราะเห็นรอยยิ้มของคุณ เขาก็จะหายเหนื่อยไปเลย ต่อให้ติดงานติดอะไรนะ งานก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนที่เขารักค่ะ มาเช็คข้อ2กันเลยดีกว่า เขาบอกเป็นเรื่องส่วนตัว คบกันมาเนี่ยคุยกันมาเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนเนี่ย แม่งมึงทำงานที่ไหนไม่รู้ว่ะ มึงทำงานเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ว่ะพ่อแม่มึงเป็นไงไม่รู้ว่ะมึงมีใครในชีวิตหรืออะไรยังไงไม่รู้เลย <laughs> วันหนึ่งวันหนึ่งทำอะไรยังไงที่ไหนกับใครไม่รู้เลย คือไม่รู้อะไรเลยสักอย่างค่ะ บ้านเขา เขาก็ไม่ให้คุณไป คุณขอแอดเพื่อนกับเขาบน Facebook ลองสิ เขาจะตอบว่าเขาไม่เล่น Facebook เอาเป็นว่าง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีค่ะ คุณจะถูกวางไว้ในที่ที่ เป็นของคุณเอง และคุณจะไม่มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่ของเขาค่ะ การไม่ชัดเจนแบบนี้เป็นตัวบอกอย่างชัดเจนเลยว่า เขาต้องการซุกคุณไว้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีคนอื่นหรอก หรืออาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่ที่รู้ๆค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจในตัวคุณ หรือให้เกียรติคุณมากพอค่ะ ที่จะอนุญาตค่ะ ให้คุณเข้าไปรู้อะไรเกี่ยวกับเขา และเขาก็มีเรื่องอีกมากมายที่ไม่ต้องการให้คุณได้รู้ค่ะ แค่2ข้อก่อนหน้านี้ก็น่าจะโคตรชัดแล้วนะ ว่าเขาไม่ต้องการชัดเจนกับเรา แต่ถ้าคุณยังแบบมันยังตัดใจไม่ได้ มันยังเลิกไม่ได้ มันยังถอยไม่ออก มาฟังข้อ3เลยค่ะ เขาไม่พาคุณไปเจอใครในสังคมของเขาค่ะ พูดง่ายๆค่ะ สังคมของเขา ต้องไม่มีคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่สนิท เพื่อนคนไหนก็ตามค่ะ ไม่มีใครรู้จักคุณแม้เพียงนิดเดียวค่ะ พ่อแม่เขาไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อคุณแม้เพียงนิดเดียว พี่น้องเขาไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่มีวันได้รู้หรอกว่าเขาคบกับคุณอยู่ ไม่มีใครในชีวิตของเขาค่ะ ที่รู้เลยว่าเขามีคุณค่ะ อย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ให้เกียรติค่ะ และจงใจซุก ซุกคุณไว้ตรงนั้นนั่นแหละ ไร้ตัวตน หากคุณเจอเข้าไปข้อนี้นะคะ ออกมาซะเถอะ เพราะจริงๆแล้วเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ให้มันรู้เรื่องกันไปเลย คือ เขาไม่ยอมมีสถานภาพกับคุณค่ะ ใช่คุณอาจจะแบบ ฟินาเล่โบะชึงโชบะอะจือไปแล้วกันทุกท่า แต่คุณก็ยังคงไม่มีสถานภาพ เขาอาจจะบอกรักคุณค่ะ เขาอาจจะบอกคิดถึงคุณค่ะ เขาอาจจะบอกเป็นห่วงคุณค่ะ แต่คุณก็ยังคงไม่มีสถานภาพค่ะ แล้วถ้าบังเอิญจะต้องไปเจอคนที่รู้จักหรือเจอกับใคร เขาจะแนะนำ ให้ทุกคนรู้จักคุณว่าคุณคือเพื่อนค่ะ และนั่นคือสถานภาพเดียวและดีที่สุดแล้วที่คุณอาจจะได้จากเขา และถ้าเกิดว่าคุณถามนะคะว่าเราเป็นอะไรกัน หรือว่าสรุปเธอรักเราจริงๆไหม เขาก็จะบอกว่า ทุกวันนี้เราก็รู้สึกดีนะ ที่อยู่กับเธอ แล้วเธอก็รู้สึกดีที่อยู่กับเราไม่ใช่หรอ งั้นแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนี่ จะเอาอะไรให้มันมากมายและซับซ้อนไปกว่านี้ เราสองคนรักกัน อยู่ด้วยกันได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดี สถานภาพมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นหรอก หากเจอแบบนี้เข้าไปนะคะ มันก็พูดง่ายๆแล้วค่ะ ว่าคุณ เขาไม่มีตัวตนอีกแล้ว ดังนั้นค่ะ หากคุณเช็คเจอแล้วนะคะ ทั้ง4ข้อนี้ เขาไม่มีเวลาให้มามาหายหายอ่ะ เน้นหายมากกว่ามา เขาไม่ให้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย แม้เพียงสักนิดเดียว เขา ไม่พาคุณไปเข้าสังคมของเขาค่ะ เขากันคุณออกไป และสุดท้ายเขาไม่มีสถานภาพใดๆกับคุณ และคุณก็ไม่เป็นอะไรกับเขาสักอย่างเลย หากเจอข้อใดข้อหนึ่งใน4ข้อนี้ ขอให้รู้เลยนะคะ ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาจริงจังด้วยค่ะ และถ้าเจอมันครบทั้ง4ข้อนะคะ เก็บขอให้คุณรวบรวมความรักทั้งหมดค่ะ ที่มีกับตัวเอง รักตัวเองให้มากและชัดเจน และบอกตัวเองว่า คนคนนี้ไม่ได้รักฉัน และฉันรักตัวเองมากพอที่จะออกไปจากเขา ต่อให้มันจะต้องเสียใจก็ตามที